อ๋อ natural hair you so good ใช่หลับไปหนึ่งตื่นยังเจอพี่ไลฟ์อยู่อ่ะ เพราะว่าพี่จะอยู่กับน้องทุกเวลาไงคะ พี่มันดื้อไหมน่าจะดื้อนะ พี่เป็นแต่ก่อนตอนเด็กๆพี่เป็นคนชอบเถียงมาก พี่ให้ตัวเองอันดับหนึ่งแห่งการเถียงในบ้าน เป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ ทั้งบ้าน Tomorrow Cabel will release at nine and a half p m ค่ะ เป็นกระบอกเสียงให้คนหาดใหญ่ด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ทุกคนขาก็หนูก็แบบพยายามช่วยแชร์ ช่วยแบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบ ขอเป็นกระฝากฝากทุกคนเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะคะ แบบร่วมกันค่ะเอ่อร่วมกันเขาเรียกว่าที่จริงหนูก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ทางด้านนี้ ก็อยากให้แบบว่าช่วยช่วยเหลือกันค่ะ แล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านที่แบบเจอประสบการณ์ ไม่ใช่เจอสถานการณ์อันนี้นะคะ หนูก็แบบคอยเป็นแบบคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็จากอันไหนที่หนูสามารถช่วยได้หนูก็จะพยายามช่วยค่ะ ใช่หนูหนูพูดไม่ค่อยเก่งด้านนี้ แต่ว่าหนูแบบติดตามตลอดนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆฝ่ายเลยค่ะ ขอบคุณครับโอ้ฝันนี้ครับ พี่เหรอ พี่เป็นคนแบบเขาเรียกอะไรนะคะ แบบพันธุกรรมแบบอันนี้ขาวอยู่แล้วก็เลยแบบว่า พี่ดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นหนึ่งทากันแดดหลีกเลี่ยงแสงแดดเท่าที่ทำได้ ก็แบบทากันแดดทากันแดดพยายามทากันแดด ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันข้างหน้าหนูก็ต้องเจอคนดีๆอีกแน่นอน วันนี้น้องแป้งไม่ได้มาครับหนูตั้งใจจะลงบัตรแต่บินไปเรียนต่างประเทศกระทันหันก่อนวันงาน อุ้ยไม่เป็นไรเลย ตั้งใจเรียนนะ มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับหนูมากๆ ขอให้แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีทำให้หนูแบบเจอ เจอเขาเรียกอะไร เจอโอกาสใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆทำให้หนูได้เรียนรู้เยอะขึ้นนะคะ ขอให้การไปต่างประเทศครั้งนี้ของน้องมีความสุขมากๆอุ้ยต้องเตรียมตัวไงบ้าง ไม่ต้องเป็นตัวของตัวเองพอ เดี๋ยวมากรีดกรีดกันแบบอ๋อเฮ้ยอย่างเงี้ยนะ แต่อย่าลืมตะโกนบอกชื่อพี่นะ พี่จะได้จำได้ อุ๊ย อันนี้แป้งตัวจริงไหม แป้งตัวจริงหรือเปล่า ไม่จริงไม่จริง อุ้ยเหมือนมากเลย จัดฟันค่ะ จัดฟันนะคะ จัดนานมาก ติดพี่บอลติดทุกคนเหมือนกัน พระธรรมอุ้ยทุกคนเคยสอบอันนั้นปะพระธรรมตีพระธรรมโทพระพระธรรมพระธรรมเหรอ ตีโทเอกอะ
ตั้งใจจะรักเพียงเธอ
Yeah, I I love to talk with you guys too. นักธรรมแย่นักธรรมตีโทโอ้โหคือเขียนเป็นหน้า แล้วเหมือนเราต้องวู้พี่สมจิตจบเอกเลยเหรอ หนูได้แค่ตีเองอะตอนนั้นอะเพราะต้องจำเยอะมากโอ้โหหนูได้แค่ตีเอง โอ้โรงเรียนหนูเพิ่งสอบไปเมื่อวานเหรอ เป็นไงบ้างคอนแทคเลนส์อันนี้น่าจะสี gray นะคะ ใช่พี่ก็อยู่ตรีเหมือนกัน พี่เป็นนักทำตรีเหมือนกัน
มีไหลของฉันให้เธอได้สบ
That's right.
ผู้คนนับล้านแต่ฉันได้มาพบเธอ
เลยสิบห้านาทีแล้วพี่ พี่คุยเพลินเหรอ
วันที่โชคร้ายเยียวยาได้ด้วย
โอ้โหเก่งมาก เพราะว่าตอนสอบนักธรรมอ่ะคือมันยากมากนะเอาจริงมันเหมือนมันต้องเขียนอันนั้นเยอะไหมคะแบบเราต้องจำว่าอันนี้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 แล้วก็เขียนบรรยายออกมาอะไรเงี้ย你好，你吃饭了吗？ลังเลเหรอ ก็เอาถ้าจากใจจริงเลยก็สองห้าไหมเพราะว่าก็จะมีอันนั้นได้ถ่ายรูปอันนั้นมากกว่านิดหน่อยแต่ว่าเอาเอาที่ทุกคนโอเคแต่แบบแค่แค่ทุกคนมาเจอกันนี่ happy มากๆเลยนะ
รักที่ไม่ต้องพยายามรักที่ฉันนั้น
โอ้ยหนูไม่ชอบบวกไม่ชอบลบแต่ชอบคูณแต่แค่ทุกคนมาเจอกัน happy มากจริงๆแบบดีใจมากๆ Oh, today is your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I hope you have a great day on your birthday นะคะ
เธอรู้เปล่าอย่าเชื่อใครทั้งนั้นอย่าฟังใครทั้งนั้น
เหมือนเลยเหรอ
ได้แค่ฉัน อาจจะไม่เคยน่า
I think you will lot of fun tomorrow in E P five.
ในความเป็นจริงอาจไม่
สอบ final หรอสู้ๆหนูทำได้ครับ
เธอสนเท่านั้น
ตอนพี่เรียนเครียดบ้างไหมอุ้ยมีอยู่แล้วมันเหมือนแบบว่าจำได้จำได้เลยตอนปโท <laughs> ตลกมากทุกคนเหมือนตอนนั้นอะหนูอะปรับตัวใช่ปะหนูเรียนเคมีมาแล้วหนูอะจะต้องพอพอมันเป็นหลักสูตรที่มันแบบปรับปรุง apply ใช่ไหมมันตอนพี่เรียนปโทปริญญาโทอะเรียนหลักสูตรวิทยาศาสตร์ระดับชีวโมเลกุลสำหรับการประยุกต์ทางชีวการแพทย์ใช่ไหมคะแล้วมันเป็นแนวการที่แบบเราไปเรียน pathway ว่าอันนี้เกิดอันนี้อันนี้เข้าสู่ receptor นี้ transporter นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ได้ถนัดมากแล้วพอไปเรียนหนูจำได้ตอนนั้นหนูคุยไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วมันแล้วนี่เป็นคนแบบทำเร็วอะเหมือนแบบพอมีงานอะไรที่เราต้องรับผิดชอบมาอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องทำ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 แล้วอยากให้เสร็จซึ่งนิสัยเนี่ยหนูเป็นตั้งแต่ประถมมัธยมแล้วแล้วหนูจำได้เลยอะขอย้อนไปตอนมัธยมก่อนว่ามันมีงานหนึ่งการบ้านงานหนึ่งที่แบบต้องส่งอาทิตย์หน้าแต่เมเบิลอะพอได้รับวันนี้แล้วเราเราเหมือนแบบวันนี้เอ้าเราก็ว่างเราก็ทำนี่ก็เลยนั่งตั้งใจทำให้เสร็จทำไปเรื่อยๆทำแบบจนยายบอกว่าไม่ต้องส่งพรุ่งนี้เหรอลูกเนี่ยหนูบอกไม่ใช่จ้ะอาทิตย์หน้าแต่หนูอยากทำให้เสร็จแล้วมันดึกมากประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วหนูก็ทำทำทำนั่งทำนั่งทำนั่งทำเนี่ยจนยายบอกว่าบางอย่างมันก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะเนี่ยจำได้เลยตอนนั้นเราแบบไม่หนูอยากเสร็จหนูอยากเสร็จอะไรเงี้ยอยากให้มันแบบเสร็จอะไรเงี้ยใช่หนูก็เลยจำได้ว่าโอ้หนูเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่มัธยมแล้วนะเพราะแบบยายก็เตือนเหมือนกันตอนนั้นโอ้ยแล้วมีตอนมสามตอนหนึ่งแบบเครียดมากไม่เข้าใจเรื่องภาษีจำได้เลยตอนมสามเราต้องเรียนเรื่องภาษีแล้วเอาไปสอบใช่ไหมคะตอนนั้นจะสอบกลางภาคมั้งแล้วแบบไม่เข้าใจไม่เข้าใจแล้วก็เดินไปหายายยายหนูไม่เข้าใจเรื่องนี้สักทีแล้วก็เครียดแล้วก็ร้องไห้จำได้เลยร้องไห้แล้วยายก็มานั่งสอนกับเราอ่ะยายก็พยายามแบบช่วยเนาะช่วยไอ้เราก็แบบพยายามอยากอยากเข้าใจอยากเข้าใจจนผ่านมาได้แล้วแล้วแบบภูมิใจมากเพราะว่าตั้งใจมากๆจนตอนนั้นอะได้คะแนนแบบได้คะแนนเยอะในใน part ในในแบบวิชานั้นก็เลยแบบโอ้แบบเก่งมากเลยเอาไปบอกยายยายหนูแบบไอสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำมามันได้ด้วยนะอะไรเงี้ยอ๋อแล้วหนูเล่าถึงปโทใช่ปะอ่ะย้อนกลับมาคือตอนปโทจำได้ช่วงนั้นมันคือช่วงสอบช่วงสอบเยอะมากแล้วมันมีการบ้านเยอะมากทุกวิชาแล้วหนูเหมือนแบบแล้วเหมือนแบบหนูเหมือนคล้ายๆเรียนตัวต่อตัวกับอาจารย์อะค่ะแบบว่าเรียนตัวต่อตัวเลยตัวต่อตัวแล้วสอบสอบสอบไอเราก็เครียดสิแบบไอเราก็อยากทำให้ได้ดีไองานก็เยอะเครียดเราไปนั่งคุยกับอาจารย์อาจารย์บอกเป็นยังไงบ้างช่วงนี้หนูก็แบบ อยู่ดีก็ร้องไห้ อยู่ดีก็ร้องไห้ จำได้ อยู่ดีก็ร้องไห้แบบร้องไห้เลยอาจารย์หนูเครียดหนูกลัวทำไม่ทันนะหนูอยากทำให้ทันหนูไม่อยากหนูอยากทำให้ได้ดีจำได้เลยตอนนั้นอะอยู่ดีก็ร้องไห้ แล้วรู้ปะวันถัดมา อีฉัน โดนเรื่องนี้แพร่ไปทั้งสำนัก แพร่ไปทั้ง ซี สองในสำนักวิทย์ว่า ลูกลูกร้องไห้เหรอ อาจารย์อาจารย์ท่านอื่นเดินลูกร้องไห้หรอกไม่เป็นไรแล้วอาจารย์ท่านอื่นก็บอกอ้าว เมเบิลร้องไห้เหรอลูกไม่เป็นไรอูเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไอเราคนรีบไงที่จริงมันแบบ ไปได้เรื่อยๆแบบ ไม่เป็นไรมันยังไม่ถึง deadline ทำไปก่อนไอเราก็อยากเสร็จวันนี้เลยไงพอมันมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอ่ะมันก็อยากทำให้เสร็จไงมันไม่ได้แบบ มันแบบกังวลไปหมดว่าฉันจะทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันติดนิสัยนี้แล้วก็เลยร้องไห้ ตลกมากแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ทุกอย่างผ่านมาได้ด้วยดี ตลกมากอายมากนะเอาจริงตอนนั้นอะ แล้วแบบอุ้ยอาจารย์ไปเล่าอาจารย์ท่านอื่นทำไมหนูเขินเลยตลกมากตลกแบบตลกเลย
เสียใจ มันจะเบา
จะเที่ยงคืนแล้วทุกคนยังเมาไม่เสร็จเลยเนี่ยทำไงดี
ฉัน
I love you
ฉันไม่เคยจะเบื่อที่ได้ยิน
นั่นแหละเขินเลย นี่ถ้าไปแบบถามอาจารย์อีกรอบหนูก็เขินอยู่ดีอะไรเงี้ย
รังแกจะยืนรอให้งอแงกูจะมองเจอใครไม่ว่าเมื่อไร I'll be
อุ้ย ขอเมาส์อีกอันนึงก่อนไปโอ้โหพูดถึงออเคมใช่ไหมพูดถึงออเคมจำได้เลยสอบครั้งแรก ตอนนั้นเรียนรวมกับสาขาเคมีกับเคมีเอ้ยหนูเคมีอะเรียนรวมกับสาขาชีวะ แล้วแบบ แล้วตอนนั้นมันเป็นเรียนรวม sec ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วเรียนเคมีหนึ่งเนี่ยแหละโอ้โห โหปฏิกิริยาเยอะมากอีฉันก็แบบตาแตกค่ะตาแตกเรียนจนตาแตกอะตอนนั้นอะจำได้แล้วมันเล่มหนาเงี้ยแล้วสอบทีครึ่งเล่มกลางภาคก็ครึ่งเล่มใช่ไหมคะปลายภาคก็อีกครึ่งหลังเอเราก็แบบพอเจอข้อสอบ เจอข้อสอบแบบเฮ้ยมัน โห ไอ้ part หลังอะมันต้องเขียนว่า พอใส่ตัวนี้บวกตัวนี้เติมตัวเร่งปฏิกิริยาตัวนี้ได้ product ออกมาอย่างเงี้ย by-product ออกมาตัวนี้ใช่ปะ ไอเราเดินออกมาอู้ตาแตกสิคะอันไหนไม่ได้อ่านมานี่ อย่างเงี้ยแล้วทีนี้ ตลกมากคือแบบเพื่อนคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องสอบ ได้ถอนแน่ๆได้ถอนแน่ๆทุกคนหนูยังจำได้อยู่เลยเขาทำไม่ได้เลยแก ได้ถอนแน่ๆตกแน่ๆจะผ่านไหมหนูตลกมากแล้วแบบตอนตอนคุยกับเพื่อนอ่ะ ใช่ไอเราก็ตกใจเหมือนกันหูก็สอบอย่างโหดเงี้ยตลกมากแต่ว่าอาจารย์สอนเก่งมากคืออาจารย์เขาจะสอนจนกว่าเราจะเข้าใจอะทุกคน แต่อาจารย์น่ารักมากๆแบบจะให้พูดกี่รอบก็คือแบบตอนเรียนคือสนุกมาก เหมือนมันมันผ่านอะไรมาแล้วมันตตแบบเออบางมีมก็ตลกเนาะไอ้แบบ ร้องไห้บ้างอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไม่ได้อะไรเงี้ย ใช่อุ้ยเที่ยงคืนแล้วทุกคนแต่หนูต้องไปแล้วไอ้แต่เราเมาก็ยังเมาสนุกอยู่ หลับคาไลฟ์หรอ โอ้ย เนี่ย ไว้ทุกคนเนี่ย ถ้าทุกคนพูดอะไรแบบนิดนึงนะแล้วหนู remind ได้นะ หนูสามารถพูดได้แต่แต่หนูว่าเหมือนหนูเป็นคนเล่าเรื่องไม่ค่อยสนุกปะคะหนูไม่รู้เหมือนกันหนูเหมือนแบบว่าเหมือนไอ้นี่ก็อยากเล่าไอ้นี่ก็อยากเล่าพอเล่าเรื่องนี้มันข้ามไปเรื่องนู้นอะไรเงี้ย ตลอดเวลาอะไรเงี้ย เออเออ อ๋ออ๋อโอเคค่ะ ไปเข้าห้องน้ำเหรอโอเคปิดละ ค่ะ <laughs> น้องหนูไปเข้าห้องน้ำค่ะ อ๋อเล่าสนุกเหรอคะ บ้าเอ็ดเราก็ไม่ใช่คนพูดสนุกซะด้วยเอ็ดเราก็ชอบสร้างมีมอะไรที่แบบงงๆอะไรอะตลกมากอุ้ยพี่ใหม่มาเดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วค่ะพี่ใหม่ วันนี้มีเคมีมาแล้วเคอร์ฟิว จ๋าพี่ใหม่เอ้าพี่ใหม่ไม่มาแล้ว พี่ใหม่อาจจะกดผิดทุกคน อุ้ยขอให้กดบัตรได้นะคะ ขอให้กดบัตรได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ วันที่หนึ่งเก้าโมงตรง Ticketmelon นะคะ you can buy the ticket นะคะ จ๋าพี่ใหม่
นอน
ได้หนูจะไปนอนพอดีเลยเที่ยงคืนเมื่อกี้เมาแฟตไปนิดหน่อยค่ะ มา
ออก
ไม่เกินเที่ยงคืนห้านาทีหนูกดลงเลย
ไม่ให้
ตาย เอาเอาตอนนี้เลยเหรอจ๊ะ
อืม
ตอนนี้ก็ได้ค่ะ ทุกคนจ๋าบ๊ายบาย
บอกลา
you so much see you tomorrow at uh clairebell Official นะคะ
ไป
Thank you I love you Thank you for supporting me บ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่ใหม่
ไป
ค่ะบ๊ายบาย
ไม่ยอม
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว สวัสดีค่ะ กดแล้วนะคะ จุ๊บจุ๊บ
เออ ไปเถอะ